วันนี้มาพบกับ 5 เทคนิคเริ่มขับรถ ขับเป็นได้ง่ายกว่าใครโดยไม่ต้องเรียนค่ะ หลายคนอาจคิดว่าการขับรถต้องเรียนอย่างดีถึงจะสามารถขับรถได้นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถเรียนรู้เทคนิคที่ง่ายและได้ผลด้วยตัวเอง วันนี้เราจะมาดู 5 เทคนิคเริ่มขับรถให้เก่งและมั่นใจโดยไม่ต้องเรียนที่ไหนนะคะ 1. เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจกับระบบต่างๆในรถค่ะ ก่อนที่จะขับรถจริงๆ ควรทำความเข้าใจฟังก์ชันต่างๆในรถให้ดีก่อน เช่น การปรับที่นั่ง กระจกมองหลัง หรือปุ่มต่างๆที่ใช้ในขณะขับรถ การทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจเมื่อเริ่มขับรถจริงๆค่ะ 2. เริ่มฝึกขับในพื้นที่ปลอดภัยนะคะ หากคุณเพิ่งเริ่มขับรถควรฝึกในที่โล่งๆ เช่น สนามหรือที่จอดที่ไม่มีรถคันอื่น เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจเมื่อปรับตัวกับการควบคุมรถได้ดีขึ้นค่ะ 3. เริ่มขับรถช้าๆ และค่อยๆ เพิ่มความเร็วค่ะ อย่ารีบร้อน การเริ่มขับรถในความเร็วต่ำจะช่วยให้คุณควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ค่อยๆ เพิ่มความเร็วเมื่อคุณรู้สึกมั่นใจและควบคุมรถได้ดีค่ะ 4. ฝึกการเลี้ยวและการจอด การเลี้ยวและการจอดเป็นสิ่งสำคัญมากในการขับรถ ควรฝึกการเลี้ยวอย่างรอบคอบและจอดในพื้นที่ขนาดกว้างๆ ก่อนที่จะฝึกในสถานที่แคบๆนะคะ 5. มีสติและรักษาระยะห่างจากรถคันอื่นค่ะ การขับรถอย่างปลอดภัยต้องมีสติอยู่เสมอ และการรักษาระยะห่างจากรถคันอื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพื่อให้คุณสามารถหยุดรถได้ทันถ้าจำเป็นและหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุค่ะ แค่นี้คุณก็พร้อมที่จะขับรถได้อย่างมั่นใจ ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยและสนุกไปกับการเดินทางทุกๆวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Exclusive Car Rental ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ